อย่างที่เรานำเสนอกันไปนะครับว่ากรณีที่มีการยุบสภาหรือว่าอยู่จนครบวาระเนี่ยจะส่งผลต่อวันเลือกตั้งนะเพราะว่ากำหนดกรอบเวลามันจะไม่เท่ากันในเมื่อนายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภาแล้วแบบนี้หลังจากนี้ไทม์ไลน์เป็นอย่างไรขั้นตอนการดำเนินงานการจัดการการเลือกตั้งเป็นอย่างไรมาดูกันครับ
ค่ะ
กรณีที่มีการยุบสภานะครับวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งทั่วไปจะต้องไม่เกินหกสิบวันนับตั้งแต่วันยุบสภาหลังจากนั้นห้าวันกกต.จะต้องประกาศกำหนดวันเลือกตั้งรวมถึงวันรับสมัครและเมื่อปิดรับสมัครแล้วไม่เกินเจ็ดวันกกต.จะต้องประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครสส ต่อมากกต.จะประกาศกำหนดหน่วยเลือกตั้งและบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนถึงวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า วัน โดยกกต.จะส่งหนังสือแจ้งเจ้าบ้านให้ตรวจสอบรายชื่อก่อนถึงวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ยี่สิบ วัน ท่านสามารถแจ้งเพิ่มชื่อหรือว่าถอนชื่อก่อนถึงวันเลือกตั้งได้ไม่น้อยกว่า สิบ วันนะครับ ขณะเดียวกันกกต.จะสรรหาและแต่งตั้งคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งให้เรียบร้อยก่อนถึงวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ยี่สิบ วันและหากมีการเปลี่ยนแปลงหน่วยเลือกตั้งจะแจ้งให้ประชาชนทราบก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบ วัน ส่วนใครที่ไม่ว่างไปใช้สิทธิ์ในวันเลือกตั้งกกต.จะประกาศวันลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตเลือกตั้งและนอกเขตเลือกตั้งแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ว่างไปใช้สิทธิ์จริงๆเลยนะครับสามารถแจ้งเหตุเพื่อป้องกันการเสียสิทธิ์ทางการเมืองได้ภายในเจ็ดวันครับ